ฎีของบอร์ ใช้อธิบายได้เฉพาะอะตอมที่มีอิเล็กตรอนหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ มาดูนะนีลบอร์ ตั้งเสนอทฤษฎีอะตอมตั้งสมมติฐานมา สามข้อ ข้อที่หนึ่ง พูดถึง อิเล็กตรอนทำไมไม่ยุบมารวมกับโปรตอนหรืออะตอมยุบตัวนั่นเองนะ นีลบอร์บอกว่ามีวงพิเศษบางวงที่อิเล็กตรอนจะวนอยู่รอบๆโดยไม่ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพราะนั้นจึงไม่สูญเสียพลังงานนะครับจึงไม่ตกลงมา ชนนิวเคลียสนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาหาว่าไอ้วงพิเศษเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ต่อไปที่สองนะในวงโคจรอิเล็กตรอนวิ่งวนเป็นวงกลมนะเขาบอกว่าเป็น โมเมนตัมเชิงมุมนะครับ แล้วก็ มีค่าเป็นจำนวนเต็มเท่าของ h bar ก็เขียนไว้ดังนี้ก็คือโมเมนตัมเชิงมุมของตัวนี้ L เท่ากับ เอ็ม วี อาร์ เท่ากับ n h bar h bar ก็คือ h ส่วนสอง พายเธอจำเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ h bar ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้เป็นตัวเลขนี้เลยก็ได้ คูณสิบกำลังลบสามสิบสี่ นะครับตัวนี้รู้สึกจะไม่ให้มานะค่าไม่ให้มาให้แต่ h bar ตัวเดียวนั้นควรจะจำเป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า อ่ะโอเคนะเขียนขึ้นมาเพื่อแก้สมการนะมาดูมายังไงโอเคนะ อ่ะอันที่สามนะครับ อิเล็กตรอนจะรับหรือคายพลังงานในรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนวงโคจรนะครับโดย พลังงานที่รับหรือคายจะอยู่ในค่านี้ เดลต้า E เท่ากับ E I ลบ E F I ลบ E F นะครับโดย เดลต้า E เท่ากับ เอช เอฟ นี่ก็คือใช้ ทฤษฎีของแพลงก์นั่นเองนะครับส่วนเดลต้า E เป็นบวกปล่อยพลังงานเดลต้า E เป็นลบรับพลังงานเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับสมการที่หก เดี๋ยวจะอธิบายทั้งหมดเลย ตอนนี้มาดูเราจะหาวงพิเศษนะครับข้อที่หนึ่ง ครูขอใช้เป็น แซด อี ก็แล้วกันนะเป็นอะตอมคล้ายไฮโดรเจนนะครับก็ ตัวนี้มีมวล M ตัวนี้เป็นเป็นอิเล็กตรอนนะครับก็เป็นมวล M นะ ประจุลบ E เพราะฉะนั้นเมื่อวิ่งเป็นวงกลมหลักของวงกลมทางกลศาสตร์คืออะไร เมื่อวิ่งเป็นวงกลม ตัววิ่งคือประจุลบนะครับ หรืออิเล็กตรอนนั่นเองนะก็เกิดแรงสู่ศูนย์กลาง ซิกมา เอฟ ซี เท่ากับ M V กำลังสองส่วน R โดย เอฟ ซี คืออะไร เอฟ ซี คือแรงคูลอมก็ K Z E คูณ E ส่วนด้วย R กำลังสองเท่ากับ เอ็ม วี กำลังสอง R อย่าลืมนะเราจะหา R นะครับ ดูสมการนี้ ตัวที่ติดค่าคือค่า R ค่า M เอ้ยไม่ใช่ค่า M ค่า M เป็นมวลอิเล็กตรอนเรารู้นะครับ แล้วก็ V ในสมการก็ติดสองตัว ติด V ติด R เพราะฉะนั้นเราแก้ไม่ได้ก็ เพื่อให้ได้ก็ต้องคำนวณเลขตัวหนึ่งขึ้นมาเอา เอ็ม อาร์ คูณตลอดนะจะหาค่า R นะสมการนี้นะครับ จะหาค่า R แต่ว่ายังติดค่า V ซึ่งหาไม่ได้ ก็เป็น เอ็ม อาร์ คูณตลอดก็เป็นอะไรครับ M K Z E กำลังสองย้าย R ไปก็เป็น M กำลังสอง V กำลังสอง R กำลังสองได้เท่ากับ เอ็ม วี อาร์ ยกกำลังสองถ้าดูสมการนี้ ลืม R นะ เอ็ม อาร์ ดูสมการนี้เห็นไหมครับ ขอเขียนใหม่แล้วกันมาดู เพราะฉะนั้นต้องแปลงค่านี้ ให้อยู่ในค่าตัวแปรที่ขึ้นกับ R ทุกตัวที่เหลือคงที่หมดนะครับ ก็เลยพบว่าค่า R ก็ขึ้นอยู่กับค่า n ค่า n เป็นค่า r เป็นรัศมี รัศมีก็นับเป็นวงที่หนึ่ง วงที่สอง วงที่สาม เพราะฉะนั้นไอ้ค่า เอ็ม วี อาร์ เนี่ยควรจะขึ้นอยู่กับค่า n แล้วก็ค่าคงที่นะครับ นินบอกก็เขียนเป็น nh bar นะครับ ก็ได้ r m k z e กำลังสองเท่ากับ n h bar ย้ายข้างนะครับ ก็ได้ r n เท่ากับ n กำลังสองเป็น h bar กำลังสองเขียน h bar ก่อน H bar กำลังสอง ส่วน M K Z E กำลังสองคูณกับ N กำลังสอง ได้สมการนี้ออกมา ก็ เซตนี้คือตัวเลข เพราะฉะนั้นได้ อาร์ เอ็น เท่ากับ ห้าจุดสาม คูณสิบกำลัง ลบสิบเอ็ด n กำลังสอง ส่วน z สมการในหนังสือ ตัวนี้เธอต้องจำนะครับเป็นรัศมีวงโคจรใดๆ แต่ในหนังสือ ไฮโดรเจน ค่า Z เป็นหนึ่ง เราจำไฮโดรเจนนะครับอ่ะโอเคนะ ต่อไปมาดู อัตราเร็วนะอัตราเร็วเมื่อวิ่งเป็น วงกลมอัตราเร็วก็เอายกอันนี้มาใช้ก็คือ เค แซด อี จาก เค แซด อี กำลังสอง เท่ากับ M อะไรครับ V กำลังสอง R ก็ย้ายมาเป็น เอ็ม วี อาร์ คูณ V ก็ได้ V เท่ากับ เค แซด อี กำลังสอง ส่วน N N แล้วก็ H bar ก็กลายเป็น สองจุดหนึ่งแปด คูณสิบกำลังหก Z ส่วนอะไรครับ ส่วน N หน่วยอะไรหน่วยเมตรต่อวิโอเคนะ อย่าลืมนะตัวนี้ Z เป็นหนึ่ง ไฮโดรเจน Z เท่ากับหนึ่ง ก็ส่วนตัวของไฮโดรเจน เธอก็จำเอานะครับต่อไปมาดูระดับพลังงานของอะตอม นิวเคลียสไม่เคลื่อนที่พลังงานของอะตอมหรือพลังงานในทางฟิสิกส์ก็คือ พลังงาน ศักย์ กับ พลังงานจลน์นั่นเอง แล้วก็มาเขียนต่อพลังงานศักย์ไฟฟ้า คืออะไรครับ อันนี้ทำแบบไฮโดรเจนแล้วกันนะเป็น อะไรนะพลังงานศักย์ไฟฟ้า K ประจุบวก E ประจุลบลบ E ส่วนอะไรครับ ส่วน R บวกพลังงานจลน์หนึ่งส่วนสอง M V กำลังสอง ถ้าเป็นตัวเลขก็บวกกันนะความหมายของมันคือสมการบวกกันได้ก็หมายความว่ามีหน่วยเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขก็บวกกันถ้าเป็นตัวแปรล่ะ ตัวแปรนี่หมายความว่า เราจะเปลี่ยนตัวนี้ จะเป็นหนึ่ง สอง เอ็ม วี กำลังสองให้อยู่ในค่า K Z E ส่วน R ค่าคูณค่าคงที่หรือเปลี่ยน K E กำลังสองส่วน R เป็น เอ็ม วี กำลังสองก็ได้แต่ทีนี้แต่ทีนี้จะเปลี่ยนพจน์นี้จะเปลี่ยนพจน์นี้นะครับให้อยู่ในรูปของ พจน์ K E กำลังสองส่วน R นะครับก็กลับมาดูตัวนี้ นะจาก K E กำลังสอง ส่วน R เท่ากับ M V กำลังอ่า K E กำลังสองส่วน R กำลังสองเท่ากับ M V กำลังสอง ส่วน R นะครับก็เหลืออะไรครับ K E กำลังสอง ส่วน R เท่ากับ M V กำลังสอง เอาหนึ่งส่วนสองคูณสองข้าง นี่ก็ยกมันไปแทนเลยเพราะฉะนั้นก็จะได้ E พลังงานของอะตอม ไฮโดรเจนนะครับ ก็เท่ากับ K ลบ K E กำลังสอง ส่วน R บวกอะไร หนึ่งส่วนสอง K E กำลังสอง ส่วน R เหลืออะไร อ๋อเท่ากับ ลบ นี่คือเหมือนตัวนี้ ก็เหมือนกับเราลบ x นั่นแหละ ลบหนึ่งกับบวกหนึ่งส่วนสองก็เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสอง เค อี กำลังสองส่วนอะไรครับ ส่วน R R นี่เป็นค่า อาร์ เอ็น นะครับ ก็ได้ออกมาได้ อี เอ็น ออกมา ในรูปหน่วยของ อี วี นะครับ เราก็เปลี่ยนมาเป็นสรุปเลยกันแล้วกันนะในหนังสือก็มีนะ สิบสามจุดหก ส่วน n กำลังสองหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ ตัวนี้เป็นพลังงานในวงโคจรใดๆ หรือพลังงานของอะตอมเมื่ออยู่ที่วงโคจรใดๆ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พลังงาน ยึดเหนี่ยว ถ้าจะถามก็ต้องบอกว่ายึดพลังงานยึดเหนี่ยว เมื่อมันอยู่วงไหนก็พิจารณาเป็นค่าพลังงานยึดเหนี่ยว ของไฮโดรเจนอะตอมในวงนั้นๆนะ อ่ะโอเคนะ แต่นี้มาดูสูตรเห็นไหมก็เขียนไว้แล้วนะครับ ห้าจุดสาม อันนี้สูตรสำหรับ อะตอมคล้ายไฮโดรเจน ถ้าไฮโดรเจนก็ Z เป็นหนึ่งนะ ห้าจุดสาม ถูกไหมเอ่ย โอเคนะ ของ อัตราเร็วก็ตัวนี้ส่วน Z ส่วน ของเป็น พลังงานใดๆนะครับ ให้นักเรียนลองไว้พิสูจน์ดู นะเป็น Z กำลังสองอยู่ข้างบนได้ยังไง โอเคนะ ขอดูกัน อ่ะตอนนี้ก็มาดู เอาทำตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ควรจำได้นะ เอามาเขียนระดับพลังงาน นะครับ วงที่หนึ่งนะ วงที่หนึ่งก็ อี หนึ่ง เท่ากับลบ สิบสามจุดหก อี วี นะ อี สอง ล่ะ ลบ สามจุดสี่ อี สาม ล่ะ ลบ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง อี สี่ ลบ ศูนย์จุดแปดห้า อี ห้า ล่ะ เอาแค่นี้นะครับ เท่ากับลบ ศูนย์จุดห้า สี่สี่ อิเล็กตรอนโวลต์ แล้วก็วงนอกสุด เนี่ยก็เป็น E วงนอกสุด infinity เท่ากับ ศูนย์ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะใช้อันนี้ยังไงนะครับ ให้นักเรียน ควรจำตัวเลขนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็สูตรพวกนี้มาจากสูตรอะไรครับ E N เท่ากับลบ สิบสามจุดหก ส่วนอะไรครับ ส่วน N กำลังสอง หน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ จะทำเป็นจูลก็ไม่ยากนะ คูณ หนึ่งจุดหก เข้าไป ก็เป็นจูลนะครับ ตัวนั้นไม่ค่อยจำกันนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ เราจะใช้ตัวนี้มาก โอเคนะครับ อันนี้เป็น อะตอมไฮโดรเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาอธิบายการดูดกลืนและปลดปล่อยพลังงานในอะตอมไฮโดรเจน โอเค